ดีค่ะพบกับช่องออฟกกอกนะคะ
อ่ะ
อ๋อพูดเลย
ฝากรักแล้ว
ฝากรักไว้กับรถเราเหรอคะ
เอาหนูทำไมฝากรักไว้ล่ะลูก
รถตัวเองไหมรถตัวเองไหมนะ
ไอ้ลุงจิมแม่ขออุ้มหน่อย
นั่งลงแม่ เออ
ถ้าเป็นไรถ้าเป็นรถตัวเองไม่ไม่ทำนะทำรถคนอื่น
อืมสวัสดีค่ะ อ่ะหอมหน่อยหอมหน่อยอ่ะหอมหน่อยหอมอุ้ยลุงจิม
ถุงทองมาวิ่งเล่นนะคะ
มาฮือฮือใส่เลย
ค่อยมีสาวเจ้ามีหนุ่มเขาแต่งงานกันไหม
ตัว
เนี่ย
ไม่แต่งงานกับใครหรอ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
ของ
ไม่เอา
พันเดียวกันอยู่พันเดียวกันอยู่บ่
ไม่เอาลูกไม่เอา
ฮะ
พันเดียวกันบ่
มันอ่าสาวสาวนั้นใหญ่กว่า
อ๋อ
อุ้ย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 
ไปเลยแม่
นะ
ไม่ชอบอุ้มนาน
เขา
จ้า
อยากวิ่งเล่นอยากวิ่งเล่น
ไม่ชอบเนาะ
อยากให้อยากได้น่ะ
เออคนชอบเล่นเอง
อยากได้หนุ่ม
ไม่เอา
เอาเข้าไปแล้ว
มานี่มานี่มานี่ไม่กัดไม่กัดมานี่เร็ว
โอ้ยเดี๋ยว
ฟังพ่อแล้วนุ่น
ไปนู่นแล้ว
มาแล้ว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  ตรงทางตรงทางเร็ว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 อ้าว
มามามาหาแม่เร็ว ถุงทองเข้าไปทำอะไรใต้รถนะคะ ถุงทองแม่ไปเที่ยวแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะถุงทองเลยมาเร็วมา
เร็ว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 
อุ้ยไม่สนไม่สน
มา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 เร็วมาเร็ว
ไปโลดมันว่า
มาแล้วหลงมาแล้ว
อ้าว อ้าว
มาดูลุงจิม
คุณหลง
ไม่กัดไว้ไหน
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่กัดค่ะแต่ว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้ตัวลายออกไป
แม่อยากให้น้อง
เอาเอาชอบเพื่อนชอบเพื่อนเอาขี่หลังเลยนี่สามณี
ไม่เล่นกับน้อง อาบน้ำมาแล้ว
อืมอาบน้ำมาแล้วอันนี้ยังไม่อาบ
อาบน้ำมาแล้ว
มาดูอุปกรณ์พ่อนี่ดูสิครบเพียบเลยลุงจิม
โอ
เพราะว่าตอนนี้หมดแล้วแบตเตอรี่นะ
้ โอ้พ่อเปาเอาอะไรมาเนี่ย ไหนอ่ะอ๋อมาเสียบแบตเหรอคะ
แบตหมดพ่อก็เลยต้อง ชาร์จแบตให้
พ่อ
อืม
เขาก่อน
ต้องไป
ชาร์จแบตแบตหมดนะคะ
อืมแบตเตอรี่ลูกใหญ่เลย
หาชาร์จ เพราะว่าไม่มีที่ชาร์จแบตไง
ลูกมาแบบเรียบร้อยเลยนะคะ เคลื่อนที่แบตเตอรี่เคลื่อนที่
โอ้โห
ใหญ่มากนะคะ ต้องใช้แบบนี้เลยนะคะ สุดยอดมากๆเลย
กลับไปนี่แม่ดาก็ต้องไปซื้อแบบนี้เด้อมานะ
หรือแบบนี้บอก
ใช่
เนาะเพราะว่าที่นี่มันไม่มีไฟเนาะ
เออต่อไปใครมาก็ให้ถือมาเลยแบบนี้
โหอยากได้เลยอ่ะ
อยากได้เหมือนกัน
เจ๋งอ่ะ
แบบพกพาเลยนะคะแม่
ใช
อื่ ม
มันใช้ได้กี่วันละแบตนี่
เบานะคะ
สองวัน
สองวันถ้าใช้แบบสอดแจ้งสอดแจ้ง
เตรียมมาแบบพร้อมเลยนะคะ
สอง
อ๋อใส่แบบสอดแจ้งสอดแจ้งนี่สองวันเนาะ
สอดแจ้งเลยนี่นะคะยอด
โดยเฉพาะ ชาร์จเฉยๆนี่
เข้าดีอยู่แล้วนี่
เข้าดีอยู่
ก็ได้หลายวันอยู่
ไอเดียดีนะคะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แบตเตอรี่ลูกใหญ่ใช้งานได้หลาย
อืม
มันก็ไวอยู่นะ
คน
ชาร์จได้ไวนะ
คือแบ่งปันได้นะคะ
เร็วเปิดพัดลมได้ด้วย
อ๋อ
นี่ค่ะเปิดไฟเปิดพัดลม
หุงข้าวก็ได้
เมื่อคืนนี้เปิดไฟหมดคืนบ่
แต่หุงข้าวยังไม่เคยไม่ลองค่ะ
เปิดเมื่อคืนนี้ก็เปิดพัดลม
บ่แม่ใหญ่เมื่อคืนนี้เราก็เปิดไฟหมดคืนบ่
เปิดพัดลมทั้งคืนแล้วก็ชาร์จแบต้ด้วยชาร์จแบตเตอรี่ด้วย
โอ อืม แม่ดาก็ได้ซัดแบบนี้แหละเมื่อ
แม่ดาแม่ถิ่นก็ได้ชาร์จนี่แหละแม่คำทรงคำใสนี่
โอ้
จ้า
ดีมากเลย
ต้องเอามาชาร์จเลยเหรอเขาจะชาร์จนะ
ถ้า
อืม
ถ้าไม่มีถ้าไม่ได้ชาร์จแบตกับแม่ใหญ่นะนอนหลับไปตั้งแต่เมื่อ
ไป ไปหาเห็ด
ถ้าไฟหมดก็กลับเลย
วานนี้แล้ว อะไรนะ
ไฟหมดกลับเลย
ว้า อ่า
เอาน้ำฟักมันมา
กลับไปชาร์จแบตใหม่เนาะ
ได้แล้ว
ไหนนะพ่อ
กลับไปชาร์จแบตใหม่แล้วก็มาใหม่
ไปหาเห็ดไหม
คราวหน้าต้องซื้อมาคนละลูก
ไปหา โอ้โห
นะคะ
คนละลูกเลยเหรอ
ราคาเท่าไหร่คะ
ซื้อมาคนละลูกเลย
โอ้ยก็แพงอยู่ไหน อันเท่าไหร่พ่อนี่นะ
เอาเลยค่ะ อยู่กี่วัน
แบตเตอรี่ลูกใหญ่นี้
เท่า
ก็ได้
เท่าไหร่
ไหร่นะเราซื้อน่ะ
ค่ะอยู่จนแบตหมดนั่นแหละแบตไม่หมดก็
สี่ห้าร้อย
ไม่ได้
กลับ
ไม่ได้สี่
ใครบอก
เอาไว้
ห้าร้อยแล้วสองพันกว่านู่นได้อันนี้น่ะ
ของใหม่เลยบ่
อืม
ไม่ไม่แกะกล่องเลยนะ
โอ้ย
สองพัน
คุ้มค่าคุ้มค่า
พวกอันนี้อีกต่างหากเกือบห้าพันหมดได้อันนี้น่ะ
โอ้ โอ้ย
ค่า
เอาละ
ดีกว่า power bank เนาะแม่เนาะ
ดีกว่า
เออ power bank แป๊บเดียวหมด
ใช่ ค่ะ
power bank มันพัดลมแล้วก็ใช้ไม่ได้นะแต่ว่ามันพกพาสะดวกแต่ว่าอันนี้พัดลมก็ใช้ได้
แมนค่ะ
แล้วก็หาหลอดไฟมันก็เปิดได้เลย
อืม
โอ้โชว์อีกแล้วครับโชว์อีกแล้วครับ
แม่ถ้าถ้าอย่างนี้คนที่มีรถก็สะดวกนะ
โชว์ ต่ออีกแล้ว
ถ้าคนไม่มีรถนี่
อ๋อ
กันหลายๆคน
เออก็ใช่ค่ะอันนี้ก็เอามาอีกเราจะได้หลายรูก็เสียบได้หลายคนนี่
อ่า อ่า อ่าเสียบแม่ทิน
เออ
ยอด
ปลั๊กไฟไม่ได้หมายถึงอันอื่น
อืมนี่ไง
กลับเป็น
อืม
แม่หลวง
นี่นะคะ
อ่าแม่ทินก็มาแล้วนี่เดี๋ยวก็มีเพื่อนมาชาร์จอีก
ถ้าแม่ออฟพูด ถ้าแม่ออฟพูดอะไรนะคะ เราก็
พอถิน ถูกใจไหม
ถูกใจถ้าไม่ได้แม่ผู้ใหญ่นี้
เออ
เออ ถ้าไม่ได้แม่ออฟก็
งาน
ขอบคุณนะคะ ที่ได้แม่ใหญ่ช่วย
แม่ แม่ทินต้องกลับ
ช่วยชีวิต
ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วไม่ได้คลิปเลยถ้าไม่ได้เอาแบบนี้มาเนี่ยไปชาร์จที่ไหนล่ะ
อืม
โอ้โหนี่ป้าดาก็เสียบอีกแล้วโอ้โห
โอ้ยไม่มี เสียบจ้าเพราะว่ามันหมดตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ว่าน
โอ
นี่ไม่ได้ใช้งาน้เลย อันนี้นะ
เอาแล้วค่ะพี่น้อง
จะใครจะโทรก็โทรไม่ได้จะติดต่อไป
โทรศัพท์เต็มรถแล้วครับนี้
เปิดท้ายเปิดท้ายชาร์จไฟ
อ่ะแม่ผู้ใหญ่เวลาแม่ผู้ใหญ่กลับแม่แม่ก็ขับรถกลับเลยนะไม่ต้องเรียกมาเอาว่าของตัวเอง
พ่อใหญ่นิ่ม ครั้งละ ศูนย์จุดห้าสตางค์
นี่
หลายโทรศัพท์ของแต่ละคน
จะติดต่อไม่ได้เลยนะนี่ เพราะว่าทุกอย่างติดต่อในเครื่องนี้แต่มันหมดตั้งแต่เมื่อคืน
โอ้ เอาแล้วค่ะพี่น้องวันนี้ดีใจที่ได้ชาร์จแล้ว
เฮ้ยดีใจที่ได้ชาร์จนะแม่ใหญ่ขอบคุณมากๆเลย
มานี่มานี่ลูก
เป็นไอเดียสุดเจ๋งนะครับ
นะคะแม่ใหญ่ ที่แม่ใหญ่ที่รอบ
นี่น่ะกระเป๋ากี่ใบทำไมซิปเปิดอ้าซ่าทุกกระเป๋าเลย
รอบคอบที่สุดเอา ก็นี่ไงเอาเอาโทรศัพท์ออกมาชาร์จไง
ไปไปไปเดี๋ยวเราไปเอาอันนั้นก่อน
เดี๋ยวหล่นหายเด้อ
ไปเอาอีหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงจิมรอนะ ไปเอาเห็ดเท่าก่อนเด้อ
นี่ไงนี่
ว่าเขาจะเอามาปล่อยไว้ให้มันออกอีก
ไปเอาที่ไหน
ไม่ใช่
โอ้ยเฮ็ดเผา
แม่เห็ด
เดี๋ยวนี้
หรือบ่
เท่า
อันเด็กอยู่หันลาเห็ดเท่าขอยไปเอา
เออเดี๋ยวไปเอาตัวนั้นมาทำเชื้อมันนะ
ฮะ
ก่อน
ไปเอาตัวนั้นมาทำเชื้อมัน
เหรอ
แล้วก็เอามาฝังไว้นี่บอกอันนี้ต้นอะไรต้นยางบอก หรือว่าจะเอาไปฝังไว้นู่นลุงจิม
ไม่ผมอยากให้มาหาตอนนี้ก่อนเนี่ย
มาหาตอนนี้ก่อนลูกจิมอยากให้มาหาเห็ด
เอาไปหาก่อนจ้ะ
อันนั้นอันนั้นแม่ถึงไปคนเดียวทางโน้นน่ะ
รออะไรเนาะ
มาหาเห็ดนี่แหล้วเห็นคำว่าเห็ดเพาะก็ตรงนี้นี่ มามาหาดูสิ
มือโปรเฟชชั่นนอล
แต่ว่าฝนฝนไม่ตกอ่ะลุงจิมมันไม่ออกไหนอ๋อนี่ออกแล้วนี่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 
กกอก นั่นโอ้
นี่ไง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 
โห
ออกแล้วเห็ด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 
อืม
เห็นอะไรแม่เนี่ย
อันนี้เขาเอิ้นเฮ็ดหยังนี่
อันนี้เห็ดหน้าวัว
อุ้ยเอิ้นคือกันที่ตัวนี้เนาะ
โอ้เห็ดหน้าหนางัวหนางัวหะนะ
หน้าวัว เห็ดหน้าวัว
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เห็ดหน้าม้าเนาะเห็ดหน้าวัวเนาะ
ค่ะ
กินได้ไหมแม่
กินได้ค่ะ ลักษณะก็คือนี่ค่ะ เราสังเกตเห็ดหน้านี้บิเลยมานี่นี่มันจะเป็นครีบทีๆแบบนี้ค่ะ กินได้ลุงจิมให้สังเกตตรงนี้เลย
ทีที
ใช่
อืม อุ้ยนี่สองหนุ่มอยู่ไหน ใส่พ่อ
เห็ดหน้าวัว
โอ้นี่มีอีกแม่เห็ดไข่ อุ้ยอันนี้เห็ดไข่อุ้ย
แกงอร่อยนะนี่
เห็ดอะไรแม่นี่
เห็ดเหมือนกันแต่ว่ามันยังหนุ่มค่ะกระจูมมันนี่
อุ้ยนี่เนาะกระจูมมันเนาะ
อันนี้เห็ดอะไรคะแม่
เห็ดหน้าวัวค่ะ
บ่มีอีกบ่
เห็ดหน้าวัวกินได้ไหม
กินได้ค่ะอันนี้เอาไปนึ่งเอาไปแกง
อ้าวแล้ววันนั้นที่ที่เขามาเห็นตรงกอนี้แหละที่เห็ดเยอะๆนั่นคือกินไม่ได้ใช่ไหม
นั่นตอนไหน
อันที่ป้าแตนพามา
กอนู้น
กอนู้นกอนี้เหรอ
เห็ดหน้าวัวค่ะ นี่ไงนี่ไงก็จะมีฝั่งนู้นด้วยสองดอกนี่นี่เห็ดหน้าวัว
เคยเห็นบอก
มันจะเป็นลื่นๆมันจะออกเป็นหมูกินได้ค่ะเมเด
กินได้ใช่ไหม อุ้ยตะกี้
ตอนนี้นี่คือรวมเห็ดมาก
ใช่เห็ดเห็ดแดงก็ออกแล้วที่ที่นี่เห็ดแดงเห็ดเพาะ เห็ดละโงกเห็ดหน้าวัวเนาะโอ้ต่อไปนี่เห็นเห็ดอะไรก็จะออกตามฤดูกาลเลย
ตะกี้คือสิหลายเนาะคือสิแม่
โอเคครับ
สงสัยจะเป็น
คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ เอฟ ซี เจอเห็ดอีกแล้วนะครับ
จะเป็นโคกเห็ด
แม่จบคลิปหน่อย
อ๋อช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้ะ
ซีบัคคอตพัทเบต้าคูแคนดื่มเพื่อสุขภาพนะครับ ที พี สกินครีมบำรุงผิวนะครับ
ตรงนี้เลย
มันเกิดตรงนี้
เจลอาบน้ำนะครับ หอมนุ่มละมุนนะครับ มาดีพีทดีท็อกลีอาบำรุงสุขภาพ ลูทินแซดบำรุงสายตา
ค่ะ
สนใจเบอร์โทร
ศูนย์แปดสองศูนย์สี่แปดสี่สี่สองหกค่ะ
ขอบคุณแม่ออฟด้วยนะครับ ค้นค้นค้นแม่ค้นต่อไปที่เจออีก
คะนุ่นเด้อผู้เข้าไปเบิ้งน้ำขาวผู้ ต้นใหม่ละไม่ออกลุงจริง
ไหน
ถ้าค้นๆนะเห็ดเห็ดต้องสะแบบนี้ได้ ถ้าสมมติว่าเห็ดเพาะเราต้องทำแบบนี้ลุงจิมถ้าเราเห็นเราก็
โอโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ